อู้ skin ใหม่โอ้โห ยังใหญ่ปืนโคตรใหญ่เลยโอ้โห <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับมากันอยู่ในเกม ROV นะครับผมซึ่งผมไม่เคยอัดเกมนี้ลง channel ผมเลยนะครับผมมีแต่แค่ live stream นะครับผมก็ช่วงนี้ก็เห็นหน้ากันบ่อยๆกันแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรนะครับผมผมก็เมื่อกี้เห็นไหมเออ skin ใหม่เว้ย Violet นะปืนโคตรใหญ่นะฮะเออ เยี่ยมยอดนะฮะผมวันนี้ผมก็จะมาลุ้น skin ROV เว้ยเออ skin ของอ่า Violet นะครับผมนั่นแหละฮะผมซึ่ง คูปองไม่มี <laughs> คูปองลุ้นไม่มี โอเคครับปิ๊งอ่ามาแล้ว <laughs> หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะครับก็พี่มีแค่นี้เหรอนะกูมีแค่นี้แหละนะกูจนนั่นแหละเออ <laughs> แค่นี้ผมก็จะเปิดเว้ยเออมันต้องได้สิ skin Violet วันนี้นะเดี๋ยวเราคลิกไปก่อน โอเคครับก็ไม่ต้องรอช้านะครับผมเราไปลุ้นกันก่อนดีกว่านะฮะ <laughs> ก็แลกไปทั้งหมดอ่าสองพันเชลนะครับผม <laughs> ได้เท่านี้แหละนะฮะมีงบเท่านี้เนาะเราก็แลกเท่านี้ก็พอนะครับผมก็ทำไมถึงมาทำไมถึงมาอ่าแบบว่าสุ่มบ้างนะครับก็เห็นหลายช่องนะฮะเขาสุ่มไปแล้วเขาได้กันไงเออนะครับผมเออผมก็อยากเออได้เหมือนเขาบ้างนะฮะแต่งบผมมีเท่านี้เว้ยเออผมก็จะลุ้นเว้ยโอเคครับผมก็จะซื้อทั้งหมดอ่าพันคูปองก่อน <laughs> สามสิบห้าอันนะครับผม โอเคครับไปทำใจมาพักหนึ่ง <laughs> กูจะได้หรือเปล่าเนี่ยเออนะครับผมโอ้ยก็ขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเฮ้ยไม่เคยลงทุนไปกับเกมแบบว่าเกมโทรศัพท์เกมไหนเลยเว้ยเออถึงแม้ว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรานะเออเราก็จะเติม <laughs> นั่นแหละ สุ่มไปก่อนห้าแรกเว้ย ต้องมาเซ่ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะหมุนแล้วหมุนแล้ว น้องหวานเจ้าเห็นไหมน้องหวานน้องหวานเจ้าเห็นไหมไม่ไม่ได้เว้ยไม่ได้แต่อะไรไม่รู้ หมุนไปแล้วอันแรกต่อไปไปแล้วน้องหวานดู น้องหวานจงดู ดูสิดูมันสิมาแล้วมามา น้องหวาน น้องหวานกู มันต้องมาสักอันสิมันต้องมาสักอันสิ นั่นแหละอะไรวะนี้ คริสตัลกูไปไหน ไม่ได้เลยอย่างน้อยมันก็ได้ skin เลยหน่อยก็ได้นะฮะจัดไปไฟกระพริบอีก ใครชวนมานี่ ไม่ <laughs> ได้อีกแล้ว เริ่มรู้สึกว่าเออกูจะซวยละ <laughs> ทำไมไม่ได้วะโอเคเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกสิบห้าอันใช่ไหมไปอีกห้าอันจัดไปไฟกระพริบเว้ยมันต้องมาสิมันต้องมาสิมาไหม ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ มันจะมาไหมรอบนี้มันจะมาไหมกูลงทุนไปใส่หมวกเลยเว้ยใส่มาทำไมไม่รู้ <laughs> จะใส่มา ดูดิ สุดยอด damage โอเคครับห้าอันสุดท้ายเนาะเออห้าอันสุดท้ายคงจะเป็นนั่นแหละท่านผู้ชมก็คงเห็นผมคลิปนี้คลิปสุดท้ายนะฮะจากนั้นผมก็ต้องแดกมาม่านะฮะ <laughs> แดกเก็บไป มันต้องมามันต้องมา มันไม่มาว่ะเราต้องอย่าย่อท้อเราเหลืออีกเราเหลืออีกหกร้อยคูปองไงเออเราต้องย่อท้อได้ไงเนี่ย มาเรากลับมาแล้วเว้ยเหลืออีกยี่สิบคูปองให้มันทิ้งท้ายเหลือต่างหน้าไว้นั่นแหละ <laughs> โอเคไปเอามาทั้งหมดอีกยี่สิบอันนะครับผมเออมามันต้องได้สักอันสิเราเราเราลองเปิดหนึ่งอันดิแบบหนึ่งอันหนึ่งอัน โหไม่ได้ว่ะอีกหนึ่งอัน มาสิโอ้โหแม่งแสงสักขนาดนั้นมาทำไมเนี่ยรูบี้ ฟับอือหือ มันต้องมาสิใช่ไหมอันเนี้ยแน่นอนแน่นอนเว้ยแน่นอน มาวะมาเหลือสิบห้าอันสุดท้ายเว้ยสามรอบเว้ยมันจะได้ <laughs> จัดไปไฟกระพริบมา ปั๊บ แสงเปล่งประกายมีออร่าโอ้โห ดูดีหน้าไม่หมองใช่ไหม <laughs> กูเริ่มหน้าหมองแล้วช่วงนี้ มันต้องมาสิมาไหม มาให้กูเถอะ โอ้ ท่านผู้ชมภาพสุดท้ายนะครับผมถ้ามันไม่ได้นะครับผมแม่งก็ไม่ได้ <laughs> นั่นแหละ ต้องได้สิ ข้างซ้ายข้างซ้าย ข้างซ้ายน้องวัน น้องวันน้องวันไม่ได้ท่านผู้ชมครับก็ มีเรื่องอะไรเลย จากที่เหลือเป็นความใฝ่ฝัน โอเคครับก็ สองพัน คูปองนะครับหมดไปทั้งหมดพันกว่าบาทนะครับผมก็ นั่นแหละ <laughs> เจ๊งเออเจ๊งนะครับผมเออนั่นแหละครับผมก็นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็นั่นแหละ <laughs> ไม่ได้เจ๊งโอเคเดี๋ยวผมได้อะไรบ้างวะดูกันนะ เฮ้ยผมได้เอ้ยผมยังได้ skin ของฟีนิกซ์เว้ยเออมันได้นี่ซึ่งผมชอบตัวละครฟีนิกซ์มากโอเคผมจะแลกฮะนี่เป็น skin ฟีนิกซ์ได้เล่นแล้วอย่างน้อยก็ได้ skin เว้ย แล้วก็เอ้ยได้ตัวละครได้ไหมเออได้ตัวละครอยู่นะครับผมแต่ผมยังไม่เอาผมจะเอานาตยานะครับผมเดี๋ยว งั้นแหละนะใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมกลับมาอ่าเจ๊งอีก <laughs> ไม่ใช่กลับมาลุ้นนะนะครับกลับมาลุ้นอีกนะครับก็กระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับให้ถึง สามพันไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะกลับมาใหม่นะครับถ้าผมมีตังค์พอนะครับผมนั่นแหละนะฮะ ก็ท่านผู้ชมก็ช่วยช่วยผมด้วยนะฮะแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับก็กดไลค์และฮะกระทืบไลค์แค่นั้นแหละนะครับผมผมก็จะได้อ่าผมก็จะมีกำลังใจในการมาเจ๊งให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับผมโอเคน้องวายมาช่วยเลยวันนี้นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมเย่ เราต้องผลักกล้องไหมเราต้องผลักกล้องไหมไม่ต้องผลักหรอก
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวด และฉันจะอดทน แม้เธอขาดใจ ไม่อาจจะ